สวัสดีทุกท่าน ไปเดี๋ยวเอาจันไปต่อนะท่าน พอดีว่าจันเนี่ยมันพังนะท่านผมก็เลยเอาขึ้นมาซ่อม ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปต่อไว้เหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ไปกับอาลงแล้วก็จีจี้สองตัวหนึ่งคนสองตัวหนึ่งคนสัญญา <laughs> เคยบอกอ้ายว่าสิพาเจ้ายาง เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พังด้วยความเป็นไป ฝันเอาไว้ที่โอ้อ้วกเหรอโอ้ร้องเพลงจนหมาอ้วกอ้วกแตกไอ้ลงอ้วกแตกไปเกาะดีๆนะเด็กๆฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้าพาเด็กๆไปต่อจันนะท่านลงไปต่อจันเกาะดีๆนะเด็กๆวันหยุดทุกท่าน แต่เราก็ไปหาเลาะหาอยู่หากิน ตอนเย็นก็ไปต่อกุ้งที่อ่างเกาะดีๆนะเด็กๆระวังหล่นนะจีจี้กลัวเหรอจีจี้มันกลัวนะท่านโอ้หลงสบายชิวเลยนะดูไอ้หลงไปลงไปต่อจันมันพังสามตัวนะท่านก็เลยเอาขึ้นมาซ่อมซ่อมเสร็จแล้ว เชือกมันขาดนะท่านถ้าถ้ากระปูเข้าเนี่ยเชือกมันจะขาดกระปูมันชอบกัดเชือก บรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ยทุ่งนา มันมันหอมกลิ่นไอไอข้าวนะท่าน มันหอมกลิ่นต้นข้าวนะ มันอากาศมันโคตรบริสุทธิ์เลย ไม่มีรถไม่มีเสียงรถไม่มีเสียงไม่มีควัน ไม่มีฝุ่น พี เอ็ม ทุกท่าน อากาศบริสุทธิ์ นะครับถ้าใครที่ อยู่กรุงเทพแล้วมาโผล่อยู่ที่แถวทุ่งนาแถวบ้านผมนี่อากาศมันคนละอย่างกันเลยนะท่าน หายใจมันเต็มปอดนะ ถ้าในกรุงเทพในเมืองแออัดเนี่ยมันจะ มี ฝุ่น พี เอ็ม เนาะ นะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะท่าน เออแต่ตรงแถวหมู่บ้านผมเนี่ยมันมันอยู่ในป่าอยู่ในทุ่งนา อากาศมันบริสุทธิ์มากๆเลยทุกท่าน หายใจแบบเต็มปอดเลย นะครับ ใครที่มีภูมิแพ้อากาศหรือ ภูมิแพ้ฝุ่น พี เอ็ม นี่มาแถวบ้านผมนี่อุ้ยรับรอง หายแน่นอน เกาะดีๆนะหมา โอ้แต่ว่าอากาศนี่แดดร้อนจัดนะท่าน ร้อนจัดมากวันนี้ ฮะ เออแล้วนะ โอ้น้ำท่วมจันทร์เลย เดี๋ยวรอก่อนนะหมาจียี่เดี๋ยวเปิดให้ เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้รอก่อน รอก่อนนะหมานะ อ้าวเชิญหมาลงจากรถ เอ้าไอ้ลงล่ะไม่ลงเหรอ อยากอยู่ตรงนั้นเหรอแล้วแต่ ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าอยู่อยู่บนรถก็แล้วแต่ มันร้อนใช่ไหมขี้เกียจเดิน โอเคแล้วแต่ น้ำท่วมจันทร์พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวย้ายก่อน ดูดิน้ำท่วมมิดเลย มองไม่เห็นจันทร์เลย น้ำท่วมจันทร์ น้ำมันขึ้นนะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้น้ำขึ้น น้ำมันขึ้น ผมก็มาต่อจันเอาไว้เหมือนเดิม มันน้ำมันท่วม ไม่ลงเหรอ จะอยู่บนนั้นเหรอ ฮะ จะอยู่จะอยู่ในรถเหรอ ยังไงอ่ะ มันเป็นหมาขี้เกียจแล้ว ดูไม่ยอมลงจากรถ <laughs> ยังไงจีจี้ขี่รถ สนุกสนานใหญ่เลย จันใหม่มาใส่ที่เดิมมันนะท่าน ตรงนี้นี่ หมานบ่อยนะได้ปลาประจำ ตรงนี้นี่ เอามาใส่คืนไว้ที่เดิมมันพัง กระปูเข้านะท่าน กระปูมันมากัดเชือกขาด นะเชือกกลไกของมันขาด ก็เลยเอาขึ้นไปซ่อมพักหนึ่ง ประมาณสองสามวันนี่แหละกว่าจะได้ซ่อมเอาขึ้นไว้ ไป อืม เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน ดักปลาทำงานบ้างหรือเปล่านี่ น้ำท่วมเหมือนกันตรงนี้ โอเค เดี๋ยวน้ำมันก็ลด เดี๋ยวก็ต้องได้ตามน้ำอีก เอาไว้อย่างนั้นแหละ โอเคครับทุกท่าน เหลืออีกสองตัวเดี๋ยวไปใส่จันเอาไว้ก่อน ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ